ใครมีวิธีเอาตัวรอดจากผีกระสือบ้าง คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ อยู่แต่ในบ้าน
เก็บตัวอยู่ในบ้านนี่แหละปลอดภัย ยังไงนะไอ้ผีกระสือมันก็เข้ามาในบ้านของเราไม่ได้หรอก บ้านหลังแค่เนี้ย คิดว่าฉันจะเข้าไปไม่ได้หรือ คิดผิดซะแล้ว
ปิดบ้านให้มิดชิด
วิธีต่อไปนะคะ ปิดบ้านให้มิดชิด ประตูหน้าบ้านเราก็ปิดแล้ว ส่วนประตูหลังบ้านก็ปิดเรียบร้อย เหลือหน้าต่าง คงปิดหมดแล้วแหละ เจ้ามนุษย์ผู้นี้คงคิดว่าตัวเองรอบคอบสินะ ที่ไหนได้ ปิดหน้าต่างไม่หมด <laughs>
หาที่ซ่อน
เฮ้ย ตายแล้วนั่นกระสือนี่ เข้ามาในบ้านเราได้ยังไงเนี่ย เราปิดบ้านหมดแล้วไม่ใช่หรอ ไม่ได้การแล้ว เราต้องไปหาที่ซ่อน เราหลบอยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน หวังว่ากระสือจะหาเราไม่เจอนะ <laughs> จ๊ะเอ๋ เจ้าซ่อนอยู่ไหนนะ กระสือมาหาแล้ว
พกอาวุธติดตัว
เข้ามาสินางผีกระสือ ถ้าอยากกลายเป็นผีรอบสองก็เข้ามาเลย เดี๋ยวแม่จะฟันให้ไส้ขาดไปเลย คอยดูสินางคนนี้มันร้ายนะ เราหนีไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
นอนในห้องพระ
นอนไม่หลับมาตั้งหลายคืน เพราะต้องคอยระวังผีกระสือ คืนนี้เราขอนอนที่ห้องพระละกัน นอนไหนไม่นอน มานอนห้องพระ แล้วฉันจะเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ฝากไว้ก่อนนะ แล้วฉันจะมาหาไหม
ไปเที่ยวต่างประเทศ
อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลหนีกระสือมาถึงเกาหลี หวังว่ามันจะตามเรามาไม่ได้นะ
เลี้ยงไก่ไว้ให้กระสือกิน
นี่ยายกระสือ ไก่ในเล้าเนี่ย ฉันให้แกหมดเลย แต่ว่ามีข้อแม้นะ แกห้ามทำร้ายฉันเด็ดขาด โอเคไหมโห มีไก่เยอะแยะเลย ขอบใจนะ วันนี้ฉันปล่อยเธอไปก่อนก็ได้ ฉันจะกินไก่ให้หมดทั้งเล้าเลย
เปิดไฟให้สว่าง
กระสือเนี่ยมันไม่ชอบแสงจ้าๆฉะนั้นเราจะเปิดไฟให้สว่างจ้าทั้งบ้านเลย กระสือจะได้ไม่ต้องมาหาเราอีก โหทำไมแสงจ้าขนาดนี้เนี่ย โอ้ยแสบตา หนีดีกว่า
ปลูกต้นหนามรอบบ้าน
กระสือเนี่ยมันกลัวหนามไม่ว่าจะเป็นหนามงิ้วหรือหนามไผ่เดี๋ยวเราเอาหนามเนี่ยมันล้อมไว้รอบบ้านเลย เพียงแค่นี้กระสือมันก็เข้ามาในบ้านเราไม่ได้อีกแล้ว ถ้าจะป้องกันขนาดนี้เราไปบ้านอื่นก่อนก็ได้
สาปแช่ง
อะไรกันเนี่ยนางผีกระสือ เมื่อวานนี้ก็มา วันนี้ก็ยังจะมาอีก จะตามรังควานกันไปถึงไหนเนี่ย ฉันขอสาปแช่งแก ให้แกเป็นผีกระสือทุกภพทุกชาติ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ขอให้ได้รับกรรมที่แกทำไว้ โอ้ยอย่าแช่งกันสิ ฉันไม่อยากเป็นกระสือทุกภพทุกชาตินะ ฉันไปก็ได้
เรียนวิชาปราบผี
แน่จริงก็เข้ามาเลยนางผีกระสือ ตอนนี้ฉันไปเรียนวิชาปราบผีมาแล้ว ฉันไม่กลัวแกหรอก ฉันจะจับแกลงหม้อซะให้เข็ดเลย ฉันคงต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้วสินะ ถ้าหวังจะกินนางคนนี้ต่อไปคงยาก